สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ Moneyออนไลน์ คลิปนี้ก็มาแจก wallet นะคะ ประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2565 เมื่อวานนี้การแจก wallet ใครได้บ้าง แล้วใครชอบการแจกแบบนี้บ้าง เม้นมาคุยกันได้นะคะ เมื่อวานนี้เป็นการแจกแบบให้คอมเมนต์นะ เพราะว่า ถ้าแจกแบบลงเวลา คือบางคนอาจจะคิดว่า เอ้ยทำไมคอมเมนต์มันน้อย แล้วทำไมเวลาลง ลิงก์ไปแล้ว คนรับเยอะ คนรับหมดไวอย่างเงี้ย ก็เลยบอกไหนๆก็เป็นการพูดคุยประจำวันกัน เป็นการร่วมสนุกกัน ก็ลองคอมเมนต์มาคุยกันได้ โอ้ เมื่อวานนี้คอมเมนต์กระจายเลย อันนี้ขอบคุณจริงๆนะคะ ขอบคุณที่มาร่วมสนุกกัน บางคนอาจจะบอกว่า แล้วเมื่อไหร่จะถึงอ่ะ คอมเมนต์100 คน มันจะถึงไหม บางคนก็คอมเมนต์เดียว บางคนก็อยากให้แจกไวๆ ก็คอมเมนต์มาแบบโหดๆ อันนี้ก็ <laughs> สนุกดีเหมือนกัน มันก็ได้ลุ้นนะ เอาจริงๆ มันก็ได้ลุ้นทั้งคนแจกแล้วก็ได้ลุ้นทั้งคนที่จะรับ เพราะว่า ถ้าพี่ไม่นั่งจ้อง ถ้าพี่ไม่นั่งเฝ้า พี่ก็ไม่รู้ไงว่าครบตามเกณฑ์เมื่อไหร่ แต่ถ้าเป็นการแจกแบบเวลาพี่ก็รู้แล้วนี่ว่าเวลาเท่าไหร่ แล้วก็ค่อยมาอีกที มันก็ดีอย่างเสียอย่างนะ เอาจริงๆ แต่ถามว่าแบบนี้โอเคไหม แบบนี้พี่ว่าก็สนุกดีเหมือนกัน มันได้ลุ้นตลอด ใครชอบไม่ชอบก็เมนมาคุยกันนิดนึงนะคะ ส่วนเมื่อวานนี้มีคอมเมนต์นึงเมื่อวานหรือเมื่อวันก่อนนี้แหละ เขาบอกว่าอยากเล่นเกม เล่นเกมอะไรอ่ะ บอกพี่นิดนึงว่าเล่นเกมอะไร ถ้ามีเกมไหนสนุกสนุกมีเกมไหนน่าสนใจก็เมนมาบอกได้ แต่ข้อแม้เดียวนะ ข้อแม้เดียวที่พี่สองข้อสองข้อแม้ที่พี่จะไม่ทำก็คือ 1 การสร้างกลุ่ม แล้วก็2ก็คือการที่โอนให้ ขึ้นชื่อว่าการเล่นเกมแน่นอนว่าการแจกมันจะไม่ได้แจกง่ายเหมือนที่แจกทุกวัน เหมือนที่แจกวันละ 40-50 บาท อย่างน้อยมันก็ต้องเป็น100 ถ้า จะให้พี่โอนให้100คน พี่ก็ไม่ไหว พอโอนเสร็จหรือแม้แต่การสร้างกลุ่ม พอเอาลิงก์ไปลงเสร็จ อันนี้พี่พูดตามตรงนะ ไม่ชอบอยู่คำเดียว บาทเดียว อะไรวะ ตั้งบาท เอ้ย ทำตั้งนาน ได้บาทเดียว คือถามว่าคำพวกนี้พี่เคยเจอมาแล้ว และกิจกรรมที่ว่าให้โอนน่ะ พี่ก็เคยโอนมาแล้ว แล้วพี่ก็เคยบอกแบบนี้มาแล้ว แล้วพี่ก็เคยเจอคำพูดแบบนี้มาแล้ว ให้ทักหา ให้ตอบคำถาม แค่บาทเดียว แล้วต่อท้ายด้วย ผมติดตามนะครับ ขอ10 บาทได้ไหม ขอ5 บาทได้ไหม ขอ100ได้ไหม ขอ300ได้ไหม ขอยืมก่อนได้ไหม มันไม่จบอะจริงๆ พี่ก็เลยรู้สึกว่าเบื่อกับการที่ ต้องให้ทักหาแล้วแจกแล้วก็มานั่งโอนอะคือบางคนน่ะทักมาปุ๊บแล้วก็จะให้โอนตอนนั้น โดยที่ไม่คิดถึงว่าคนโอนน่ะมันเพลียไหม การโอน wallet มันเป็นอะไรที่เหนื่อยนะ เอาจริงๆ เพราะว่าเราต้องไปกดคัดลอก เบอร์โทรแล้วก็มาวางแล้วก็ กดโอนแล้วก็ไปส่งสลิป <laughs> โอ้ตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าแบบ ตาลายเหมือนกันนะ แต่ถ้าถามว่าอนาคตจะมีการจัดกิจกรรมแบบนี้ไหม มี แต่จะไม่ใช่การโอนแบบบาท2 บาท ถ้าจะจัดกิจกรรมแบบนี้ก็ต้อง ฉลองอะไรสักอย่างหนึ่ง ฉลองซับเยอะๆ ฉลองยอดวิวเยอะๆ หรือฉลองอะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที ช่วงนี้ก็ แจกแบบนี้ไปก่อนนะ แจกแบบ ถูๆไถๆไปก่อน ใครได้ก็ดีใจด้วย ใครไม่ได้ก็รอโอกาสหน้า แต่ถ้าใครอยากให้ มีการจัดกิจกรรมเยอะๆ ก็ช่วยกันดูคลิปค่ะ ง่ายๆเลย เวลาลงเว็บอะไรไป ลงแอปไม่ใช่แอป เวลาลงเว็บอะไรไป ลงแอปอะไรไป ก็ช่วยกันดูช่วยกันสมัครต่อ มีรายได้มากขึ้นก็แจกมากขึ้น มีคนดูเยอะก็แจกเยอะนะคะ ประมาณนี้ วันนี้คุยเยอะแล้ว เดี๋ยวไม่สร้างซองให้ดูละกันนะคะ เพราะว่าถ้าสร้างซองเดี๋ยวจะมีปัญหาว่า ไม่ดูคลิปแล้วก็ไปสร้างตาม แล้วก็ทำให้เงินใน wallet หมด เดี๋ยวจะมาโวยวายว่ากดติดตามแล้วเสียเงินอีก ก็ รายละเอียดก็ตามนี้เลยนะคะ ที่ลงไว้ให้ข้างๆนะ ทั้งจำนวนเงินแล้วก็เวลา อย่างที่บอกใครไม่ทันก็รอโอกาสหน้า แต่ถ้าใครอยากได้ wallet แบบ ฟรีนะ เวลาลงแอป อันนี้ย้ำนะคะ เวลาลงแอปไหนที่บอกว่ากดสมัครแล้วกดถอนออกได้เลย อยากให้สมัครกัน แล้วพอเงินเข้าคุณก็กดถอนการติดตั้งแอปออกได้เลย อันนี้มันได้เงินกว่า ได้เงินดีกว่าการที่คุณมารอรับ wallet การรับ wallet หรือการแจก wallet มันก็คือการร่วมสนุกกัน การพูดคุยประจำวันกิจกรรมเล็กๆน้อยๆที่ เจ้าของช่องเอามาแบ่งปันให้ ก็ไม่อยากให้ซีเรียสกันนะคะ ได้ก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะ บางคนก็น่ารักนะ บอกไม่ได้ไม่เป็นไร ถือว่ามาร่วมสนุกกัน ถือว่ามาพูดคุยกัน อันนี้พี่ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจริงๆ แต่ถ้าบางคนก็จ้อง อันนี้ก็มันเป็นสิทธิ์ของเขา เราว่าเขาไม่ได้ อย่างที่พูดตลอดแหละว่า ใครไม่ชอบเรา มันเป็นปัญหาของเขา มันไม่ใช่ปัญหาของเรา เขาไม่ชอบเขาเดือดเนื้อร้อนใจก็เรื่องของเขานะคะอ่ะประมาณนี้นะสำหรับการแจก wallet ประจำวันที่ 14 มิถุนายน 2565 ใครชอบก็ฝากกดติดตามช่องด้วยนะคะ กดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เวลาลงคลิปใหม่ๆ หรือกิจกรรมใหม่ๆจะได้ไม่พลาดกัน คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ